เอาละครับกราบที่ผมมาพบกันแล้วผมระดับไม่ใจระบบคัดลอกภาษานะผมวันนี้เป็นตอนที่ 1325 ถึงตอนที่ 1326 นะครับผมเอาละครับเพื่อการเสียเวลาผมไปรับชมรับฟังเรื่องราวต่อจากเมื่อวานดีกว่าครับ ปรมาจารย์แห่งกฎวิธีเพื่อเห็นแก่บุตรแห่จากที่จีนได้โปรดจะสังหารข้าเลยท่านนั้นอาจจะไม่รู้จักบุตรแห่จากที่จีนแต่ปรมาจารย์ขุนเขาเฟิงซานนั้นเขารู้เพียงดีว่าเขาผู้นี้ก็คือบุตรแห่จากระดับสูงสุดและในขอบเขตบุตรแห่จากระดับสูงสุดนั้นเขาก็อยู่ในขอบเขตความทุนแบบเป็นที่ระบายแรงซึ่งมันก็เดียวเพียงก้าวเดียวเท่านั้นที่เขาจะยกระดับกลายเป็นบุตรแห่จากผู้แข็งสุดได้บุตรแห่จากตัวจีนได้กล่าวออกมาบุตรแห่จากระดับสูงสุดอย่างนั้นเลยเย่เทียนได้ทำการหัวเราะเยาะเจ้ายังไม่รู้ตัวตนของข้าอย่างนั้นสินะตอนนี้ข้านั้นคือบุตรศักดิ์สิทธิ์คนแรกของประตูศักดิ์สิทธิ์แห่งสงครามซึ่งเป็นหนึ่งใน10กอรังของประตูศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดในแดนศักดิ์สิทธิ์ต้องฮับในความมืดและบุตรแห่จากระดับสูงสุดที่ในประตูศักดิ์สิทธิ์แห่งสงครามนั้นพวกมันไม่ได้มีค่าแม้แต่น้อยและแม้แต่บุตรแห่จากผู้แก่สูงพวกมันก็ยังไม่ใช่ระดับสูงในประตูศักดิ์สิทธิ์แห่งสงครามมีเพียงบุตรแห่จากผู้จงโคพันเท่านั้นที่จะถูกมองว่าเป็นผู้นำระดับสูงซึ่งสถานะของข้าในตอนนี้มันสูงกว่าขอบเขตบุตรแห่จากผู้แก่สูงในระดับทั่วไปเสียอีกเจ้ากำลังเทียบตัวตนของข้ากับบุตรแห่จากชีจินอย่างนั้นเลยเจ้าเชื่อหรือไม่ว่าเพียงแค่คำพูดของข้าเพียงไม่กี่คำบุตรแห่จากผู้จงโคพานก็จะเดินทางผ่านพื้นที่ฮับในความมืดเพื่อมาอย่างที่แห่งนี้ซึ่งพวกเขาจะสามารถกวาดล้างบุตรแห่จากทั้งหมดภายในอาณาจักรทวยเทพปราสาทสวรรค์ได้อย่างง่ายดายแค่กอรังของเจ้าที่มีเพียงบุตรแห่จากระดับสูงสุดเจ้าคิดว่าจะสามารถข่มขู่ข้าได้อย่างนั้นหรือนี่มันบุตรแห่จากตัวจริงตัวหรือบบุตรแห่จากซีจินนันเป็นการดำรงอยู่ที่แข็งแกร่งภายในอาณาจักรทวยเทพปราสาทสวรรค์โดยนั้นเขาจึงคิดจะใช้ประโยชน์จากความแข็งแกร่งนี้เพื่อทำการข่มขู่เย่ทีและปราจารย์คุณเขาเฟิงซานก็ยังทำท่าทางเหินหันกับเขามันก็แบบว่าปราจารย์คุณเขาเฟิงซานนั้นสามารถรับรู้สถานการณ์ในตอนนี้ได้เป็นอย่างดีดังนั้นจะเป็นไปไม่ได้เลยที่ปราจารย์คุณเขาเฟิงซานจะทำการช่วยเหลือเขาปรมาจารย์แห่งกฎวิธีท่านต้องการสังหารข้าจริงๆเลยมนุษย์จากตัวจีนได้ทำการสอบถามใช่แล้วข้าจะทำการสังหารเจ้าเย่เทียนได้กล่าวยืนยันแม้ว่าภูมิหลังของท่านนั้นจะยิ่งใหญ่แค่ไหนแต่มหาอำนาจดินแดนศักดิ์สิทธิ์ต้องห้ามในความมืดนั้นก็คงจะไม่สามารถเดินทางมาในที่แห่งนี้ได้ในเวลาอันสั้นแต่บุตรจากชีจินดันเขาอาจจะมาถึงในที่นี้ได้อย่างรวดเร็วซึ่งท่านไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาอย่างแน่นอนการที่ท่านสังหารข้ามันจะทำให้เขาขุ่นเคืองไปอย่างมากและท่านก็อาจจะเจอกับเหตุการณ์ที่จะต้องตกตายก็เป็นไปได้บรรพบุตรจากชีจินได้คำรามออกมาถ้าอย่างนั้นมาดูกันว่าการคาดเดาของเจ้านั้นจะถูกต้องมากแค่ไหน หลังจากที่เทียนพูดจบเขาก็ได้วางมือบนไหล่ของบุตรแห่จากซิจินในทันทีและในช่วงเวลาต่อมาบุตรแห่จากซิจินก็ได้กลายเป็นเท่าทางเขานั้นร่วงหล่นได้ตกตายในทันทีอย่าฆ่าข้าเลยปรมาจารย์แห่งกฎวิถีข้านั้นปิดไปแล้วตุ้มตุ้มตุ้มบุตรแห่จากระดับสูงเหล่านี้ได้กลายเป็นเหมือนมดบัวที่ได้สลายกลายเป็นเท่าฐานไปทีละคนภายใต้สายตากระจับจ้องของผู้ตนจำนวนมากนี่มันคือบุตรแห่จากขั้นสูงทั้ง5คนเลยนะขอบเขตบุตรแห่จักรคือว่ามาจากชีวิตของพวกเขาแต่ตอนนี้บุตรแห่จากระดับสูงทั้ง5คนกับด้วยเทียนทำการลงมือสังหารอย่างง่ายดายและในหมู่ของผู้ตนที่ทำการสังเกตการดูปรมาจารย์ทันไฟฟ้าและปรมาจารย์เงามังกรก็ตัดสถานไปด้วยทั้งตัวพวกเขาทั้งหมดนั้นรู้ถึงการมีอยู่ของบุตรแห่จากขั้นสูงทั้ง5คนตอนนี้แล้วและพวกเขาก็รู้ว่าบุตรแห่จากระดับสูงทั้ง5คนนี้สว่างไปอย่างมากมันแข็งแกร่งมากกว่าบุตรแห่จากทะเลหอไหของพวกเขาด้วยซ้ำและพวกเขาก็เป็นบุตรแห่จากขั้นสูงที่ค่อนข้างโด่งดังภายในอาณาจักรเทพสวรรค์แต่ตอนนี้พวกเขาได้ตกตายทั้งหมดแล้วสิ่งนี้มันก็หมายความว่าแม้แต่บุตรแห่จากทะเลหอไหถ้าหากเขาทำให้เทียนคุณคือเขาก็จะถูกสังหารอย่างง่ายดายโชคดีที่ท่านจักรพรรดิแห่งสวรรค์ไปได้ปรากฏตัวไม่เช่นนั้นในบรรดาผู้ที่ตกตายในวันนี้อาจจะมีจักรพรรดิแห่งสวรรค์ก็เป็นไปได้ปรมาจารย์ธรรมกรได้กล่าวพึมพำออกมาการตกตายของบุตรแห่จากขั้นสูงทั้ง5คนได้ส่งผลกระทบไปอย่างมากต่อผู้ตนทุกคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งปรมาจารย์ขุนเขาเฟิงซาเขารู้ว่าเขานั้นทำการประเมินเย่เทียนต่ำเกินไปและเขาก็คิดว่าเย่เทียนนั้นก็คงจะสามารถที่จะกลับบุตรแห่จากชั้นสูงเหล่านั้นแต่การที่เทียนสามารถจับกุมบุตรแห่จากขั้นสูงทั้ง5คนได้อย่างง่ายดายและดูเหมือนว่าจะไม่มีการต่อสู้ที่ดุเดือดเกิดขึ้นเลยไม่เช่นนั้นเขาก็คงจะสามารถสัมผัสถึงมันอย่างแน่นอนนี่แสดงให้เห็นว่าความแข็งแกร่งของเย่เทียนนั้นมีระดับที่สูงกว่าบุตรแห่จากขั้นสูงทั้ง5คนตอนนี้ไปอย่างมากอาจจะไม่ถึงระดับของบุตรแห่จากระดับสูงสุดแต่มันก็ยังไม่ไกลอย่างแน่นอนผู้ตนดังกล่าวนั้นอาจจะสามารถที่จะกล่าวปรมาจารย์แห่งขุนเขาทอมินแห่งภูเขาทอมินของพวกเขาก็เป็นไปได้หรืออาจจะแข็งแกร่งกว่าเขาด้วยซ้ำแม้ว่าเย่เทียนจะยังคงเป็นสมาชิกของภูเขาทอมินดูแต่เขาก็ไม่กล้าที่ใช้ภูเขาทอมินเพื่อทำการผูกมัดเย่ทีหลังจากนั้นบุตรแห่จากเคิงขั้นที่ได้เห็นเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็ได้แพร่กระจายข้อมูลนี้ออกไปในอนาคตถ้าหากมีบุตรแห่จากเข้าสู่โลกโบราณต้องห้ามอีกพวกเขาก็เกรงว่ามันคงจะไม่มีเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นอีกไม่เช่นนั้นชะตากรรมของบุตรแห่จากเหล่านั้นก็อาจจะเหมือนกับบุตรแห่จากทั้ง5คนก็เป็นไปได้เย่เทียนได้กลับสู่โลกมนุษย์และในเวลานี้เขาได้พบกับคนรู้จักจิวเอ๋อเจ้าเดินทางมาข้าทำไมเลยเย่เทียนได้ทำการสอบถามและในเวลานี้ก็ยังจะเอ๋อได้ทำการอ้อนวอนเย่เทียนพี่ชายเย่เทียนข้ารู้ว่าตอนนี้ความแข็งแกร่งของท่านนั้นแข็งแกร่งไปอย่างมากและข้าก็เกรงว่าท่านคงจะสามารถสังหารบุตรแห่จากทะเลฮอไฮได้อย่างง่ายดายข้านั้นกลัวว่าข้าจะไม่สามารถสังหารบุตรแห่จากทะเลฮอไฮได้ในชีวิตของข้าแล้วดังนั้นได้โปรดขอให้ท่านทำการล้างแค้นให้กับข้าด้วยอยากจะข้ามบุตรแห่จากทะเลฮอไฮอย่างนั้นเลยเย่เทียนทำการครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งท่านทำไม่ได้อย่างนั้นเลยโอยังจือเอ๋อกังวลไปอย่างมากว่าเย่เทียนเขาไม่เต็มใจที่จะลงมือดังนั้นเธอจึงได้รู้สึกกังวลเล็กน้อยได้สิข้าสามารถทำได้ เย่เทียนยิ้มออกมาได้กล่าวมาว่าแต่อะไรก็ตามข้าจะไม่ทำการสังหารเขาข้าจะทำการเป็นผนึกความแข็งแกร่งของเขาทั้งหมดเอาไปจากนั้นเจ้าก็ทำการสังหารเขาด้วยตัวเองแล้วกันขอบคุณท่านมากพี่ชายเย่โอยังเจอได้กล่าวมาอย่างตื่นเต้นและหลังจากนั้นเย่เทียนก็ได้เดินทางไปยังพระราชวังตาพัดแห่งสวรรค์บุตรหาจากทะเลหัวไหออกมาเดี๋ยวนี้เสียงของเย่เทียนได้กึกก้องไปทั่วพระราชวังตาพัดแห่งสวรรค์และในเวลานี้ร่างบาจารย์ของอาจารย์กรรมกรก็ได้ปรากฏตัวขึ้นได้กล่าวมาด้วยความเคารพคารวะปราจารย์แห่งกลวิธีข้าไม่รู้ว่าทำไมปราจารย์แห่งกลวิธีถึงได้กล่าวเช่นนั้นออกมาข้านั้นมาตามหาจ่าพัดแห่งสวรรค์มาพุทธจากทะเลหัวไหของพวกเจ้านั่นไงเย่เทียนได้ทำการตอบโต้ในทันทีปรมาจารย์กรรมกรได้ยิ้มออกมาและกล่าวตอบกลับว่าปรมาจารย์แห่งกลวิธีท่านอย่าได้ล้อเล่นเลยมนุษย์จากทะเลหัวไหนั้นยังคงอยู่ในอาณาจักรเทพมสวรรค์และพวกเราก็ไม่สามารถติดต่อกับบุตรจากทะเลหัวไหได้ในตอนนี้เพราะพื้นที่ห้ามแห่งความมืดนั้นมันช่างห่างไกลเจ้าแน่ใจอย่างนั้นหรือเย่เทียนพูดออกมาอย่างเย็นชาถ้าข้าไม่แน่ใจว่าบุตรจากทะเลหัวไหอยู่ในที่แห่งนี้ข้าจะเดินทางมาในที่แห่งนี้อย่างนั้นหรือไม่นานมานี้พวกเจ้าทุกคนนั้นได้เดินทางไปที่ชายขอบของวิรังฮับแห่งความมืดด้วยตัวเองเพื่อรับการกลับมาของบุตรจากทะเลหัวไหพวกเจ้าคิดว่าข้านั้นไม่รู้อย่างนั้นหรือนี่มันสีหน้าของอาจารย์กรรมกรเปลี่ยนไปเป็นอย่างมากเพราะเรื่องนี้เป็นความลับไปอย่างมากเช่นกันในการที่เขาแอบไปพบกับบุตรจากทะเลหัวไห่แล้วเรื่องนี้มันสามารถรั่วไหลได้อย่างไรและอาจารย์แห่งกฎวิถีรู้ได้อย่างไรหรือว่าเขานั้นทำการตรวจสอบในตอนนั้นแต่ทำไมในตอนนั้นปรมาจารย์แห่งกฎวิถีจึงไม่ได้ปรากฏตัวปรมาจารย์กรรมกรไม่รู้โดยซ้ำว่ามีผู้ตนบางคนในหมู่พวกเขาได้ทำการแจ้งเบาะแสให้กับเย่ทีนั่นก็คือปรมาจารย์เจิ้นบูนั่นเองเขานั้นเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของยางเจอดังนั้นจะเป็นเรื่องปกติที่เขาจะส่งข้อมูลนี้ให้กับเธอดังนั้นผู้ตนภายในพระราชวังตาพัฒนาสวรรค์จึงไม่สามารถปิดซ่อนอันนี้กับเย่เทียนได้บทหาจากทะเลหัวไหไม่ได้กลับมาจริงๆปรมาจารย์กรรมกรจะยืนยันที่จะพูดคำเดิมดูเหมือนว่าพระราชวังตาพัฒนาสวรรค์ของพระเจ้านั้นไม่ต้องการที่จะคงอยู่อีกต่อไปแล้วเย่เทียนได้ทำการถือหอกสถานสวรรค์เอาไว้และแทงมันออกไปทันทีตุ้มรูปแบบค่ายกลขนาดใหญ่ของพระราชวังตาพัฒนาสวรรค์ได้ถูกทำลายลงจนสมบูรณ์และไม่มีโอกาสแม้แต่จะกัดกั้นการเคลื่อนไหวของเย่เทียนแม้แต่ครั้งเดียวทันใดนั้นปราจารย์กรรมกรและปราจารย์เทพาก็ตกตะลึงในทันทีรูปแบบค่ายกลขนาดใหญ่ของพระราชวังตาพัฒนาสวรรค์นั้นสามารถต้านทานการโจมตีของบุตรอาจากทั่วไปได้อย่างเต็มที่และแม้แต่บุตรอาจากขั้นสูงก็จะไม่สามารถทำลายค่ายกลขนาดใหญ่ของพระราชวังตาพัฒนาสวรรค์ภายใต้การโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวได้แต่อย่างไรก็ตามในตาของเย่เทียนรูปแบบค่ายกลแบบนี้มันก็เหมือนกับเศษกระดาษแผ่นหนึ่ง น่ากลัวมากเกินไปแล้วปรมาจารย์พระชวังหลายคนต่างก็เกิดความเกรงกลัวภายในจิตใจของพวกเขาบทแห่จากทะเลหอไหกลับมาแล้วใช่หรือไม่พวกเจ้าจงพูดออกมาเย่เทียนได้ทำการคว้าตัวบุตรแห่จากครึ่งขั้นที่เพิ่งจะยกระดับได้ทำการสอบถามเขาข้าไม่รู้บุตรแห่จากครึ่งขั้นผู้นี้ได้ทำการตอบกลับถ้าอย่างนั้นก็ตายไปซะเมื่อยินคำพูดนั้นว่าเย่เทียนกำลังจะลงมือสังหารเขาภายใต้ความกลัวความตายบุตรแห่จากกึ่งขั้นผู้นี้จึงได้ทำการตอบกลับออกมาทันทีปรมาจารย์แห่งกฎวิถีจะได้สังหารข้าบุตรแห่จากทะเลหอไหนั้นเดินทางกลับมาแล้วแต่ข้าก็ไม่รู้ว่าตอนนี้นั้นเขาอยู่ที่ไหนซึ่งข้าไม่รู้จริงๆมันมีเพียงแค่ปรมาจารย์ไฮฟ้าและปรมาจารย์กรรมกรเท่านั้นที่ล่วงรู้ความลับในเรื่องนี้เพราะในตอนนั้นบุตรหาจากทะเลหอไห่ได้ทำการลงเรือบทหาจากครึ่งขั้นทั้งสองคนนี้เพื่อทำการพูดความลับอะไรบางอย่างกับพวกเขาส่วนเรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้นข้าไม่ได้รู้อะไรเกี่ยวกับมันเลยทันทีที่คำพูดเหล่านี้ได้รอดออกมาปรมาจารย์กรรมกรและปรมาจารย์ไฟฟ้าก็โกรธไปอย่างมากพวกเขาหวังว่าพวกเขาจะสามารถสังหารบุตรหาจากครึ่งขั้นผู้นี้ได้เย่เทียนไม่ทำการสังหารบุตรหาจากครึ่งขั้นผู้นี้เพราะมันไม่จำเป็นเขาได้ทำการจ้องมาที่ปราจารย์ไฟฟ้าและปราจารย์กรรมกรและได้ถามออกมาว่าบุตรแห่จากทะเลหอไหนั้นดูในที่แห่งใดข้าเองก็ไม่ทราบปรมาจารย์กรรมกรได้ทำการกดดันตนเองโดยไม่รู้ตัวเขานั้นจะไม่ทรยศต่อบุตรหาจากทะเลหอไหและเขาก็ไม่รู้จริงๆว่าบุตรหาจากทะเลหอไหนั้นดูในที่แห่งใดเขารู้เพียงว่าบุตรหาจากทะเลหอไหนั้นเข้าไปยังมิติพิเศษที่เป็นที่ตั้งของต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์แห่งห้องป่าแต่เขาไม่รู้ว่าต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์แห่งห้องป่านั้นอยู่ในที่แห่งใดดังนั้นเขาจึงไม่ทางที่รู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยและปราจารย์ไทยฟ้าเองเขาก็ได้บอกว่าเขานั้นก็ไม่รู้และเขาก็จะไม่ทรยศต่อบุตรหาจากทะเลหอไหพวกเจ้าคิดว่าเพียงแค่พวกเจ้าไม่บอกกล่าวแก่ข้าข้านั้นจะไม่สามารถค้นหาได้อย่างนั้นเลยเย่เทียนได้ทำการผนึกรากฐานกระดมเพาะของปราจารย์กรรมกรและปราจารย์ไทยฟ้าด้วยธนาสิทธิ์5อุปกรณ์ในอดีตเขานั้นขี้เกียจจนเกินไปที่จะจัดการกับปราจารย์กรรมกรและปราจารย์ไฟฟ้าเพราะมันไม่จำเป็นแต่ตอนนี้โอเยเออได้ทำการขอร้องเขาเอาไว้แล้วดังนั้นจะเป็นเรื่องปกติที่เขาจะทำการช่วยเหลือเธอและยิ่งไปกว่านั้นภายในอดีตปราจารย์กรรมกรและปราจารย์ไฟฟ้าก็เคยที่จะโจมตีเขาเช่นกันดังนั้นความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขามันจึงไม่ได้ดีตั้งแต่ต้นหากไม่ใช่เพราะพวกเขานั้นเคยต่อสู้เคียงข้างกันกับตระกูลกินกินภายในอดีตเขาคงจะสังหารปราจารย์มังกรและปราจารย์ไฟฟ้าเป็นนานแล้วและเหตุการณ์ในครั้งนี้เขาก็ขี้เกียจเกินไปที่จะสังหารผู้ตนสองคนนี้เช่นกันแต่อย่างไรก็ตามเขานั้นต้องการที่จะรู้ที่อยู่ของบุตรจากทะเลหอไห่ถ้าด้วยวิธีการของอาณาจักรเตาซามันคงไม่ทางที่จะรับข้อมูลใดจากจิตวิญญาณของบุตรจากกึ่งขั้นภายในขอบเขตแห่งการรวบรวมได้แต่มันมีที่รับมากมายในวัตถุสิทธิ์ในสงครามและนั้นเย่ถิงก็ได้แสดงที่รับออกมาที่รับได้จิตวิญญาณกับอาจารย์กรรมกรได้รับชนิดนี้สามารถติดตามความทรงจำบางประเภทภายใต้จิตวิญญาณของผู้ตนคนอื่นได้เพื่อทำการสำรวจความทรงจำและรับข้อมูลที่คุณต้องการได้อย่างง่ายดายและด้วยที่รับได้จิตวิญญาณเย่เทียนก็สามารถพบข้อมูลที่เขาต้องการได้อย่างง่ายดายนอกจากนี้เขายังคงทำการตรวจสอบอาจารย์ไฮสฟันเพื่อยืนยันว่าข้อมูลที่ได้รับมานั้นถูกต้องหรือไม่ต้นไม้สิทธิ์แห่งข้องป่าผลไม้สิทธิ์แห่งข้องป่า และรูปแบบค่ายกลอย่างนั้นหรือไม่เคยคาดคิดเลยว่าข่าวลือนั้นจะเป็นความจริงเย่เทียนได้ทำการคิดกับตัวเองแต่จะเห็นได้ชัดว่าบทหาจากทะเลหอไห่นั้นไม่ได้อยู่ในพระราชวังตาพัดแห่งสวรรค์อีกต่อไปแต่เขาเดินทางไปยังพื้นที่พิเศษซึ่งเป็นที่ตั้งของต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์แห่งความว่างเปล่าและปราจารย์มังกรและปราจารย์ทะเลฟ้าก็ไม่รู้ว่าบทหาจากทะเลหอไห่นั้นอยู่ในที่แห่งใดแต่พวกเขารู้เพียงว่าอีกฝ่ายนั้นเดินทางไปในที่ไหนแล้วเราจะสามารถค้นหาต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์แห่งความว่างเปล่าได้อย่างไรเย่เทียนนั้นอาจจะไม่รู้แต่ประตูสิทธิ์แห่งสงครามก็อาจจะมีวิธีก็เป็นไปได้เข้าไปแล้วจึงงั้นเลยปรมาจารย์มังกรและปรมาจารย์ทะเลฟ้าได้ถอนใจออกมาด้วยความโล่งอกแต่บุตรหาจากกึ่งขั้นที่เรายศต่อพระราชวังตาพระแห่งสวรรค์นั้นก็ได้ทำการหลบหนีไปแล้วและในตอนนี้เขาก็ไม่มีที่ไปได้ตามปรมาจารย์จิงซูเปซาเจ้านั่นกล้าถอยยศต่อพระราชวังตาพระแห่งสวรรค์กับพวกเราได้อย่างไรปรมาจารย์มังกรได้คำสั่งณหอคอยแห่งการต่อสู้เย่เทียนได้กลับมาในที่แห่งนี้และเข้าสู่โลกแห่งสนามรบเพื่อทำการค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับต้นไม้สิทธิ์แห่งข้องป่าและในไม่ช้าเย่เทียนก็ได้พบข้อมูลโดยละเอียดเกี่ยวกับต้นไม้สิทธิ์แห่งข้องป่าต้นไม้สิทธิ์แห่งข้องป่านั้นสามารถให้กำเนิดผลไม้ศักดิ์สิทธิ์แห่งข้องป่าขึ้นมาได้และมันยังสามารถควบคุมร่างกายศักดิ์สิทธิ์แห่งข้องป่าขึ้นมาได้เช่นกันนอกจากนี้มันจะเป็นหนึ่งในต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่เกือบจะสูญพันธุ์ไปแล้วและเมื่อใดก็ตามที่สามารถขัดเกลาผลไม้ศักดิ์สิทธิ์แห่งข้องป่าได้สำเร็จพวกเขาก็จะสามารถควบคุมร่างกายศักดิ์สิทธิ์แห่งข้องป่าขึ้นมาได้โดยไม่จำเป็นจะต้องมีมรดกร่างกายสิทธิ์ใดๆผลไม้สิทธิ์แห่งข้องป่าชนิดนี้หายากไปอย่างมากและในความเป็นจริงแล้วตราบใดที่สามารถหลอมรวมเข้ากับผลไม้ศักดิ์สิทธิ์แห่งข้องป่าคุณก็จะฝึกฝนร่างกายสิทธิ์แห่งข้องป่าได้สำเร็จแม้ว่าผลไม้สิทธิ์แห่งข้องป่าจะหายากแต่มันก็ไม่ได้สูญพันธุ์แต่มันก็ไม่ใช่สมบัติที่คนธรรมดาจะสามารถได้รับได้และมรดกของร่างกายศักดิ์สิทธิ์แห่งข้องป่านั้นก็มีค่าไปอย่างมากเช่นกันต้นไม้สิทธิ์แห่งข้องป่านั้นเกือบที่จะสูญพันธุ์ไปแล้วและมันก็มีผลไม้สิทธิ์แห่งข้องป่าเพียงแค่ผลเดียวเท่านั้นที่สามารถจะกำเนิดขึ้นมาได้และเมื่อผลไม้สิทธิ์แห่งข้องป่าได้รับการขัดเกลาศักยภาพของมันก็จะเพิ่มขึ้นไปอย่างมากและในอนาคตมันก็มีความเป็นไปได้ที่สามารถกลายเป็นบุตรแห่งจากผู้แก่สุดและยังมีความหวังอันดีที่จะสามารถยกระดับกลายเป็นบุตรแห่งจากผู้จงโคพันดังนั้นจะเห็นได้ชัดว่ามูลค่าของต้นไม้สิทธิ์แห่งข้องป่านั้นมีมูลค่าที่สูงเพียงใดถ้ามันปรากฏขึ้นในแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งข้องป่าเย่เทียนก็เก่งว่ามันคงจะมีบุตรแห่งจากระดับสูงสุดมากมายและแม้แต่บุตรแห่งจากผู้แก่สุดก็คงจะทำการต่อสู้เพื่อแย่งชิงมันและเกี่ยวกับข้อมูลต้นของมันมันก็ดูคล้ายคลึงกับสิ่งที่เขาเรียนรู้มาจากจิตวิญญาณของอาจารย์มังกรแต่สิ่งที่เทียนกำลังมองหานั้นก็คือการค้นหาต้นไม้สิทธิ์ในข้องป่าไม่ใช่คำอธิบายของต้นไม้สิทธิ์ในข้องป่ามันไม่ได้มีบันทึกว่าจะค้นหาต้นไม้สิทธิ์ในข้องป่าได้อย่างไรเย่เทียนดูดีว่าข้อมูลในบันทึกเหล่านี้ที่สารารวบรวมบันทึกของโลกแห่งสงครามนั้นเป็นเพียงสารที่เล็กเท่านั้นเพราะสาราบันทึกของบริษัทแห่งสงครามที่แท้จริงมันมีบันทึกอยู่จำนวนเต็มทั่วหลังจากนั้นเย่เทียนก็ได้ใช้ตนของเขาในฐานะบริษัทคนแรกเพื่อทำการรวบรวมข้อมูลทั้งหมดที่เกี่ยวกับต้นไม้สิทธิ์แห่งข้องป่าให้แก่เขา ซึ่งเขานั้นมีสิ่งพิเศษนี้อยู่โดยในข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับธรรมสิทธิ์ของข้องป่าจึงใช้เวลาเพียงไม่นานในการจะส่งให้แก่เขานั่นเองและข้อมูลเหล่านี้ก็ครอบคลุมไปอย่างมากมันยังมีถึงข้อมูลเกี่ยวกับวิธีการเพาะในการปลูกธรรมสิทธิ์ของข้องป่าขึ้นมาและแม้แต่วิธีในการค้นหาธรรมสิทธิ์ของข้องป่าก็ยังมีเราจะต้องต่อรองของข้องป่าด้วยพลังสิทธิ์ประเภทมิติอย่างนั้นเลยซึ่งมันสามารถทำให้เราสามารถสัมผัสได้ถึงความผันผวนของธรรมสิทธิ์ของข้องป่าได้และก่อนที่พลังสิทธิ์แห่งข้องป่าจะถือกำเนิดขึ้นเราก็จะสามารถไปถึงได้ก่อนล่วงหน้าและยิ่งมันมีความศักดิ์สิทธิ์มากเท่าไรความสามารถในการรับรู้ก็จะยิ่งต่ำลงมากยิ่งขึ้นเท่านั้นเมื่อดูบันทึกข้างต้นนี้แล้วเย่เทียก็ได้ยิบออกมาตอนนั้นมีศาสิทธิ์ประเภทมิติจูบทจากทะเลหอไห่คงจะต้องรอให้ผลไม้สิทธิ์เติบโตขึ้นมาและเราเองก็ต้องรอให้ผลไม้สิทธิ์เติบโตขึ้นมาก่อนจากนั้นก็ใช้ศาสิทธิ์ประเภทมิติเพื่อทำการรับรู้ที่อยู่ของมันจากนั้นก็จะสามารถทารวงเข้าไปในที่แห่งนั้นได้ซึ่งในเวลานั้นผลไม้ศักดิ์สิทธิ์ของข้องป่าก็คงจะไม่เติบโตจนเต็มที่และบทอาจากทะเลหอไห่ก็คงจะไม่สามารถที่จะกินมันได้เช่นกันและเมื่อเราเข้าไปที่นั้นมันก็มีความหวังสำหรับบทจากทะเลหายอีกต่อไปและผลไม้สิทธิ์ของข้องป่าก็จะต้องตกเป็นของเราเขาต้องการที่จะนำผลไม้สิทธิ์ของข้องป่าเพื่อมาให้กับภรรยาของเขาเพื่อที่เธอจะสามารถฝึกฝนได้สิทธิ์ของข้องป่าขึ้นมาได้ซึ่งมันก็หมายความว่าความพยายามจากชีวิตของบุตรจากทะเลไห่นั้นจะล้มเหลวลงในที่สุดโชคดีที่เรามีข้อมูลมากมายในประวัติศาสตร์สงครามไม่เช่นนั้นเราคงก็ไม่รู้ว่าจนาสิทธิ์ประเภทมิตินั้นสามารถรับรู้ถึงการมีอยู่ของมันได้ไม่เช่นนั้นในตอนที่พลังสิทธิ์กำลังจะสุกเราคงจะไม่สามารถรับรู้ถึงตัวตนของมันได้และแน่นอนว่าเราคงจะไม่สามารถเข้าไปที่แห่งนั้นเพื่อทำการแย่งชิงผลไม้ศักดิ์สิทธิ์แห่งข้องป่าจากพุทธาจากทะเลไห่ก่อนลงหน้าถ้าหากเป็นในกรณีนี้เมื่อผลไม้สิทธิ์แห่งข้องป่าเติบโตขึ้นจนเต็มที่บุตรจากทะเลไห่ก็คงจะเลือกที่จะกลืนกินมันในทันทีหลังจากนั้นเจ้เทียนออกจากหอคอยแห่งการต่อสู้และกลับมาที่โลกโบราณตองห้าหลังจากที่กลับมาเย่เทียนก็ได้ใช้ดาสิทธิ์ประเภทมิติดาบมิติเพื่อทำการรับรู้เกี่ยวกับสิ่งต่างๆแต่เขาก็ไม่ได้รู้สึกถึงอะไรเลยมันเป็นที่ชัดเจนอยู่แล้วในเวลานี้ผลไม้สิทธิ์จะไม่สุกเต็มที่ดังนั้นมันจะไม่ถึงเวลาเนเทียนจะทำการเปลี่ยนฝนต่อไปและบอกกับโอเยเออว่าบารุษจากเรียวไฮนันได้ทำการซ่อนตัวอยู่ในสถานที่พิเศษและไม่สามารถค้นพบได้ในขณะนี้แต่เมื่อในตอนที่เขาออกมาก็จะจับกุมบุตรจากเรียวไฮเอหลังจากนั้นเจเทก็ได้ที่จะไปเรฝนแต่ในบางครั้งเขาก็ได้เปิดใช้งานทาสิทธิ์ไปมิติเพื่อทำการค้นหาที่ตั้งของธรรมสิทธิ์ในข้องป่านั่นเองและแล้วเวลาก็ได้ผ่านไปหลายแสนปีผู้ตนของภูเขาทามินก็ได้เดินทางมาถึงโลกโบราณต้องห้ามเป็นที่จะไปแรตุ้มภูเขาทามินขนาดใหญ่ได้จิกกระชากของป่าออกจากกันและได้เข้าสู่อาณาจักรเตาซา และร่างอวตารของอาจารย์คุณเขาเพิงซาก็ได้นำบุตรอาจากกึ่งขั้นมาทำการต้อนรับมหาอำนาจมากมายภายในภูเขาดอฮามินแต่เย่เทียนไม่ได้ทำการปรากฏตัวในที่แห่งนี้เพราะเขานั้นยังคงทำการล่าถอยอยู่แต่อาจารย์คุณเขาเพิงซานก็ได้แจ้งข้อมูลให้กับเย่เทียนทราบอยู่ดีแต่เขาไม่ได้ขอให้เย่เทียนมาในที่แห่งนี้เช่นกันเพราะท้ายที่สุดแล้วด้วยความแข็งแกร่งและฐานะของเย่เทียนภายในปัจจุบันแม้แต่อาจารย์คุณเขาดอฮามินก็ยังไม่สามารถเทียบเท่าฐานะของเย่เทียนได้เลยตอนเย่เทียนได้กลายเป็นบุรศิษย์ของบุรศิษย์สงครามเป็นที่เรียบร้อยแล้วและพวกเขาดอฮามินกับพวกเขาจะสามารถเทียบเคียงเย่เทียนได้อย่างไรในอนาคตถ้าหากภูเขาดอฮามินต้องการเข้าไปในสิทธิ์ต้องห้ามในความมืดพวกเขานั้นก็คงจะพึ่งพาฐานะของเย่เทียนเช่นกันเอาละครับจบไปแล้วผมตอนนี้ไม่ค้างนะครับผมทุกอย่างจบลงด้วยดีนะครับผมเอาละครับเรามาชมกันต่อกันในพรุ่งนี้ก่อนนะครับว่าเหตุการณ์ข้อต่อไปนั้นจะเป็นอะไรกันแน่เอาละครับถ้าแบบกันใดก็ขออภัยในนี้นะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวเดียวนะครับของครับ